สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์เทศบาลเมืองนครพนม ประจำวันเสาร์ที่ 30 ธันวาคม 2566 กับดิฉัน ประภัสสรศรีบูพิมพ์ค่ะ เรามาติดตามข่าวในสัปดาห์นี้กันค่ะ วันที่ 22 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายเกียรติศักดิ์แก้วทองสุข รองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม และกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ออกเยี่ยมประชาชนกลุ่มเปราะบางภายในเขตเทศบาลเมืองนครพนม ชุมชนหนองแสง จำนวน 16 ราย
ค่ะ ขอให้นายกมีสุขภาพแข็งแรง มีพลานามัยดี อยู่เย็นเป็นสุขชั่วท่านเถิดนะคะ
ท่านเห็นนะใน
เวลา 13 นาฬิกานายวัฒนศักดิ์เจวิริยบุญญา รองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ออกมอบเช็คเงินสด 68,800 บาท บ้านที่ประสบอัคคีภัย พร้อมให้กำลังใจในครั้งนี้ ที่ชุมชนบ้านน้อยใต้ เวลา 14 นาฬิกานายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม เป็นประธานการประชุมจำหน่ายสินค้าอาหารในอาคารโดม 1 โดม 2 ตลาดสดเทศบาลเมืองนครพนม เพื่อหาข้อตกลงร่วมกันในการวางจำหน่ายสินค้า ณ ห้องประชุมศรีวรขานชั้น 5 สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนม เวลา 17:30 น.นายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ร่วมแถลงข่าวการจัดงานส่งเสริมเทศกาลส่งท้ายปีใหม่ ณ ลานกินลมชมวิว นครพนม วันที่ 24 ธันวาคม 2566 เวลา 18:30 น.นายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมคณะผู้บริหาร ร่วมงานวันคริสต์มาสประจำปี 2566 พร้อมมอบเงินสนับสนุนจำนวน 100,000 บาท โดยมีนายวันชัยจันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธี ณ วัดนักบุญอันนาหนองแสง วันที่ 25 ธันวาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา นายวรวิทย์เจริญวัชระ เลขานุการนายกเทศมนตรี นำข้าราชการและพนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองนครพนม ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติ ณ บริเวณหน้าเสาธงสำนักงานเทศบาลเมืองนครพนม เวลา 8:30 น.นายเกียรติศักดิ์แก้วทองสุข รองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน โรงเรียนเทศบาล 5 สมพรอภัยโส ประจำปีการศึกษา 2566 เวลา 18 นาฬิกานายนิวัฒน์ เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมคณะผู้บริหาร นำหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล และคณะครู ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม จัดขบวนพาเหรดซานตาคลอสและแซนตี้ ร่วมในพิธีเปิดเทศกาลฤดูหนาว นครพนม Winter Festival 2024 ตอนหนาวลมชมโขง ณ เวทีกลางหน้าหอนาฬิกาถนนคนเดิน โดยมีนายจิรศักดิ์ศรีหามาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธี วันที่ 26 ธันวาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายวัฒนศักดิ์ เจียวิริยะบุญญารองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม เป็นประธานในพิธี โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนกีฬาสีภายในโรงเรียน ประจำปี 2566 ณ โรงเรียนเทศบาล 4 รัตนโกสินทร์ 200 ปี เวลา 9:30 น.เทศบาลเมืองนครพนม กำหนดจัดประชุมสภาเทศบาลเมืองนครพนม สมัยวิสามัญสมัยที่ 4 ประจำปี 2566 ณ ห้องประชุมสภา โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมประชุม
จัดซื้อครุภัณฑ์จำนวน2รายการของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้โปรด ยกมือครับ
เวลา 14:30 น.นายนิวัฒน์ เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม เป็นประธานมอบเงิน ค่าตอบแทนผู้ช่วยเหลือดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิง หน่วยบริการสุขภาพปฐมภูมิเทศบาลเมืองนครพนม ณ ห้องทิพย์โคสิตคุณชั้น 5 สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนม วันที่ 27 ธันวาคม 2566 เวลา 8:30 น.นายนิวัฒน์ เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนประจำปี 2566 ณ โรงเรียนเทศบาล 1 หนองแสง
ปรัชญานังปัญญาสมาอาภา
เวลา 9 นาฬิกานายวัฒนจักรเจียวิริยบุญญารองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนประจำปีการศึกษา 2566 ณ โรงเรียนเทศบาล 2 ถนนบำรุงเมือง เวลา 9:30 น.นายเกียรติศักดิ์แก้วทองสุขรองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมพร้อมเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมและกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมออกเยี่ยมประชาชนกลุ่มเปราะบางภายในเขตเทศบาลเมืองนครพนมชุมชนดอนเมือง 1 จำนวน 10 ราย เวลา 10 นาฬิกานายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนมเป็นประธานในการมอบเงินสวัสดิการสมาชิกชมรมพลเมืองอาวุโสเทศบาลเมืองนครพนมณห้องประชุมทิพย์โคสิตคุณชั้น 5 สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนม
ก็อยากกราบเรียนหนึ่งสมาชิกทุกท่านที่ท่านเห็นกรรมการทุกท่านที่ท่านเห็นเนี่ย ไม่มีเงินเดือนนะ
และเวลา 14 นาฬิกานายเกียรติศักดิ์แก้วทองสุขรองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมพร้อมเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมและกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมออกเยี่ยมประชาชนกลุ่มเปราะบางภายในเขตเทศบาลเมืองนครพนมชุมชนดอนเมือง 2 จำนวน 10 ราย และนี่คือสรุปข่าวประจำสัปดาห์เทศบาลเมืองนครพนมในสัปดาห์นี้นะคะช่วงนี้อากาศเริ่มจะร้อนขึ้นนะคะยังไงอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะด้วยรักและห่วงใยจากใจธนิวัฒน์เจียวิริยบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนมค่ะแล้วกลับมาพบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์เทศบาลเมืองนครพนมได้ใหม่ในปีหน้าเลยนะคะกับดิฉันประภัสสรศรีภูพิมพ์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สุขที่บ้านคือพวกเราสุขสดใส ยิ้มละไมไปทางไหนก็สุขสันต์เพราะที่นี่นครพนมเทศบาลนครพนมสุขสุดในเมืองไทย